อ่ะวันนี้เดี๋ยวมารีวิวนะครับคันนี้นะครับ เป็น เชฟโรเลตนะครับ ตัว High Country นะครับขับ 4 ออโต้ตัวท็อปนะครับ นี่ครับนะฮะ นี่นะครับ เนียนทุกจุดครับนะฮะก็อาจจะมีถลอกบ้างนิดหน่อยนะครับนะตามนี้นะครับนะฮะแล้วก็นิดหน่อยนะครับ รอบคันนะฮะไม่มีเฉี่ยวชนครับเดิมๆนะฮะนี่ครับ เปิดให้ดูเลยครับทีละบานนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ให้ดูภายในครับนะฮะ นี่ฮะ ให้ดูภายในนะครับ นะฮะนี่ นะครับ ให้ดูครับ ความเลี่ยมนะครับนะฮะ นี่ครับ High Country นะครับเบาะ High Country นะครับ นะครับ ออโต้ขับ4ตัวท็อปครับ ให้ดูนะครับช่วงล่างนะครับนะฮะ อย่างอะไรยังอยู่ครบนะครับ นี่นะฮะ ครับ นี่นะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องครับ นี่เลขไมล์นะครับนะฮะ รถวิ่งเยอะจริงแต่ดูแลดีนะครับนะฮะนะครับ ก็ คันนี้นะครับพวกเพลาพวกอะไรเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ นี่ครับ นะฮะ นี่ครับนี่เป็นห้องเครื่องนะครับมา ปั๊บนี่นะครับ เดิมทุกจุดครับน็อตไม่มีขันนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับนะฮะ นี่นะฮะเราก็ทำการ remap แล้วก็อุดยาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นะฮะ ก็ใครสนใจนะครับ อยากจะซื้อก็ติดต่อได้เลยนี่ครับ เดิมสนิทครับนะฮะเดิมหมดทุกจุดนะครับ นะฮะ นะครับ โอเคครับ